แต่แต่ว่าบ่มีบ่บ่ได้แบบว่าแบบว่าให้แฮงปานใดมีแต่เมาอย่างเดียว
เมาอย่างเดียว
เออจังไดก่อเจ้า
อ่าเพิ่น
ซื้อพวกข่อยบ่
เจ้าน่ะชื่อว่าจังได
เอาเจ้าก่อนเนาะ
ข่อยบ่ลิตา
ลิ
ดิดิตา
ฮะ
ลิตาลิตา
ลิ
ดิตา
เออ
ลิตา
เอาไปทางฝั่งไทยพุ่นเนาะ
โด
โน้ย
โอ
โดยเนาะ
้
เสือล่าเฮ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เด โดยแล้วแล้วลูกลูกลูกเด้
ลูกบ่ซื้อบ่
โดยโดย
เออ
ลิ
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 ลิอ่า
เออ
โดยเนาะ
โดย
ลิบ่มีตาเนาะอ่า
โอ้ยกราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน
เกือบเมาเอ้ยเกือบเมาบัดนี้เนาะ
เอาเพิ่นสิเฮ็ดแป้งเรายัดใส่เราให้เด้
ว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยถึงต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องบ่าวสาลีอุทุมพรเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้แน่หมักนี่
อ่าตัว
ในหมักสาลีน่ะก็คือสิเอาไปตำแล้วก็หุงข้าวแม่นบ่อ่า
เอา
เขา
เข้าเข้ากินบ่มีบ่
อ๋อตัวมันยังในหมากสะดีบ่นี่นี่
ไม่หมักสาลี
โอ้โห
อ่า
พี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่าตัว
เพิ่นสิเอาไปตำแล้วก็เฮ็ด
ลูกบ่นี่
ต้มกินเนาะ
นั่นก็ลูก
โอ้
จักคนลูกน่ะ
เนาะกล้องเฮาก็บ่ธรรมดา
คนเลย
เบื้องหลังเฮาพี่น้องเอ้ย
เบื้องหลังเนาะพี่น้อง
เบื้องหลัง บ่เคยเห็นแล้วคันว่าเฮาเคี่ยวกินดิบๆนี่เมาบ่
อย่าลงได้บ่จิตเด้
ลองบ่
บ่ลงแล้ว
เออ
เออก็
แต่แต่ว่าบ่มีบ่บ่ได้แบบว่าแบบว่าให้แฮงปานใดมีแต่เมาอย่างเดียว
เมาอย่างเดียว
เออ
อ่าเพิ่นมาพักพักจังซี่แหล้วเอามาตำตำกับข้าวแม่นบ่
แม่น
ตำกับข้าวแล้วสิมาเฮ็ดแป้ง
เออ
เฮ็ดแป้งแล้วมาปั่นปั่นกับข้าวแล้วก็ยัดใส่เราให้เฮ็ดเราให้เราตะเนียน
โอ้
เอิ้นว่าทางพี่เราตะเนียน
ลาวตะเนียน
เราตะเนียน
อ่า
กินแล้วคะเนียนเมา
โดยเนาะลาวตะเนียนพี่น้องเอ้ย
เมาเนาะ
เมา
เออ
ก็ บุญนี่ยังอีกด้นบ่บุญทางบ้านนี่
บุญหยัง
อันนี้เพิ่นเตรียมใช้งานบ่หรือว่าแนวใด
ไปใช้งาน
อ๋อ
งานละได้
เรือเมา
อ่าพี่น้องเอ้ย
บุญละได้
อุ้ยเบิ่งหาเอ้ยขออนุญาตจับผ้านี่
โดย ขออนุญาตจับผ้า
อันนี้ อันนี้ผ้าบ่นี่น่ะ
ผ้า
เอาจิตว่าสิให้ข่อยย่ำเครือนี่บ่เมารถสิให้ข่อยย่ำเครือไป
อ่า เมาดิโอ
เอ้ย้เนาะอ่า
โดยโดยโดย
เคยบ้านเฮามีอยู่บ่แบบนี้เครือแบบนี้
มันบ่จักใบคำเห็นใบใครแน่
เฮาเฮาเฮาบ่ฮู้มันเด้
เห็นใบก็คือสิฮู้ได้ค่ะว่าเห็นใบ
อืม
ทางบ้านเพิ่นนี่ก็คือสิเอาอันนี้แบบว่าบ่ได้ซื้ออยู่ตลาดทางบ้านเฮาส่วนหลายแม่นต้องได้ซื้ออยู่ตลาดเนี่ย
นี่บ่ใบมันมีใบบ่เอ่ยใบของมันน่ะ
อืม โดย
อ๋อโดยเห็นใบเนาะ
เป็นเครือเมา
ลองมาเบิ่งดู
โอ้ลืมให้แม่
แม่นเนาะ
เห็นใบเพิ่นก็เอาใบมาให้เบิ่งพี่น้องเนาะ
แม่นว่าอ่าอยู่ทางบ้านเรามีอยู่บ่เนาะหรือว่าจั่งใดเนาะ
แม่น้องๆเพิ่นผู้เนาะอีหล่ามานี่ไหม เอาขนม
มามาอีหล่ามาเอาขนมมา
เอา
มาพี่มาพี่มาพี่เอา
ขนม
เอามาขนมมาเด้อ
ขนมมา มามามา
เอออยู่กับไผฮะ
อ่า
อยู่กับไผอีหล่ะ
เออ
บ่
อ่า
เอา
อ่าได้ได้ได้สองอันก็ได้อันหนึ่ง้ก็ได้เมื่อนะ
โอ ยโดยเนาะ
อ่าเอาคนละอัน
อ่าปันกันคนอ่านเด้อเนาะ
แบ่งกันคนละอันเด้อ
แม่น
น้ำเราบ่ได้ถือลงมากินเนาะ
อ่าโอ
อ่า
น้ำเด้
้
โอ้
ใบมันเนาะ
อ่าถ้าว่าสิดีเดี๋ยวข้อยไปเอาย่างไปเอาน้ำมาให้เพิ่นจัก
อ่า แม่น
คนเฮือนเฮือนละแพ็คเนาะ
เฮ้ย
เออโดย
ไปจักจักกองกันเลยไปมาพี่ได้อเจ้าน่ะ
ใบมันนี่เฮ็ดหยังได้นี่
ไปเนาะพี่น้อง
ต้ม ต้มบ่ต้มกิน
เพราะว่าน้ำเราเราพี่น้องเนาะก็เลยกราบขอบคุญอ่าสบายดีอีกเทื่อเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
อ่าเด้อพี่น้องโอ
โอ้พี่น้องเอ้ย้เนาะแนมไปทางนั้น
ตามภูพู้นมีแต่ภูแต่ผาแต่เขาพี่น้องเอ้ย
แนมไปสุด
อ๋อตัวสุดลูกหูลูกตาพี่น้องเอ้ยโอ้
ตา เนาะวิวเลย
แสงหูแสงตาเด้อพี่น้องเอ้ย
แนม แนมไปทางหมู่บ้านมันก็มีแต่หลังคาน้อยๆ
หลังคาน้อยๆพี่น้องเอ้ยโดยโดยเนาะอ่ะ
เพราะว่าน้ำมันก็ยังหลายแพ็ค
น้ำบ่หลายบ่
แม่นแต่เราจะเอาให้เป็นครอบครัวละแพ็ครถบาดนี้เนาะ
เนาะ โดยโดยเนาะ
น้ำบ่มาเอามาเอา <laughs> โดยขอน้ำไปได้เนาะ
โดยเนาะ
อ่า <laughs> โดยอ่าเอาขอบใจเด้อขอบใจขอบใจ
เด้อขอบใจเด้อ
โดย <laughs> เอาน้ำให้ไปน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้โอ้เพิ่นแก่ยังมาน่ะมื้อนี้เอาเอาดิ
โดย อ๋อโตยังน่ะพี่น้องเอ้ยอ๋อโตเออเนาะ
เนาะ <laughs> โอ้ร้อยดีนี่เนาะ
โอ้
อ๋อโต <laughs> สบายดีอ้าย
สบายดีสบายดี
มาแต่ไสนี่แก้พื้น
บอกแกขว
ฮะ
ละขวนะ
ลักหัว
อ๋อลักหัวบ่
อ๋อโดยโดยเนาะลักหัว
อืมเฮาเอามาเฮ็ดแบบใดมาขายบ่หรือว่าใดๆนี่น่ะ
บ่ไม่เฮ็ดสวนนะ
แม่สวนเนาะ
มาเฮ็ดสวนเอาเองบ่ อ๋อโดยโดยโดยเบิ่งแก้น้ำให้เพิ่นก่อนมาแต่เวียกเมื่อยๆเอาน้ำเอาเนาะ <laughs> มาแต่เวียกเมื่อยๆเอาน้ำนี่เด้อ <laughs>
ใจหลาย
โดยโดยโดย
เออโดย
อ๋อไปเอามาให้ใช้อันนี้น่ะ
พุทธบาล
แต่พูเลยแม่นบ่โอ้ถ้าเบิ่งหมดเพิ่นเอาลงพี่น้องเนาะเทลงเลยบ่นี่
โดยแม่นเนาะ
ตากเลยก็จุดตากกันตลอด มันเอาไปขนมไหม
เทลงเลยบ่ เบิ่งเบิ่งเพิ่นเอาลงพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่าเบิ่งเพิ่นเอาลง
เออจะใช้จอกจะพาที่ จุบลอยฮะหมอนนั่นนะ
ลอยละเกะละโตะเลย
ไงเอา
เออ
ไงเอาแก้วก็ อย่ากระลืดอย่าเจาะอย่ากระลืด
อ่าวิธีเอาลงพี่น้องเอ้ยฮึบ
โอ้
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 พี่น้องเอ้ย
อ๋อบ่ได้ถือคนนอกบ่
โอ้ โอ้เนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่นง่ายลงมาสิโดดนี่เนาะ
โอ้
สบายดีเด้อพี่น้องเด้
<laughs> สวัสดีเด้อเนาะ
อ โดย
บริการถึงที่เพิ่น
เออเอา
อ้ายใหญ่เฮา
เอาน้ำลงไปให้เพิ่นก่อน
ไปให้เพิ่นบ่อ่าอ่าบ่าวน้อยเจ้ากองมาสิสิซอยอ้ายใหญ่เพิ่นมาอ่า
โดย โดยโดย อ่า
อ่า
มาพี่น้องเอ้ย
บัดนี้เฮายกให้อ่าครอบครัว
คนละแพ็คเลยบ่
คนละแพ็คเลยบัดนี้
อ่า
เออเพราะว่ามันยังหลายอยู่เด้น้ำ
ยังหลายเนาะ
แม่นแม่นแม่น
แม่น พี่น้องเอ้ยอ๋อโทษแซ่บบ่ขนมโอ้ลูกลูกบ่นี่
เออ
เออ
อ่า
อ๋อโดยเนาะ
มีลูกจักคนนี่ผู้หนึ่ง
หนึ่งคน
จักปีแล้วเจ้า
ก็ถือว่ามาหาครอบครัวเนาะ
สิบหกปี สิบหกปีมีลูกผู้หนึ่งเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นเอาเอาผัวอายุจักปีเนาะ
อ่า
เออ
ผัวบ่
โดย
ผัวสิบแปดปี
ผัวสิบแปดเมียสิบหกเนาะ
ผัวสิบแปดปีอ๋อโดยโดยเนาะ
อ่า
ชื่อว่าจังไดก่อเจ้า
พากันซื้อ
ซื้อผัวข่อยบ่
เจ้าน่ะชื่อว่าจังได
เอาเจ้าก่อนเนาะ
ข่อยบ่ลิตา
ลิ
ดิดิตา
ฮะ
ลิตาลิตา
ลิ
ดิตา
เออ
ลิตา
เอาไปทางฝั่งไทยพุ่นเนาะ
โด
โน้ย
โอ
โดยเนาะ
้
เสือล่าเฮ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เด โดยแล้วแล้วแล้วลูกลูกลูกเด้
ลูกบ่ซื้อบ่
โดยโดย
เออ
ลิ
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 ลิอ่า
เออ
โดยเนาะ
โดยโดย
ลิบ่มีตาเนาะอ่า
อ๋อ
เอาเด้อน้ำเด้อไว้กินเด้อ
อ่า อ่าอยู่นี่เด้ไฟใส่
น้ำเด้อ
เออเนาะเนาะ
แม่เพิ่นนี่
น้ำดื่มเด้อ
ได้แม่เพิ่น
ฮะ
อืม
เอาน้ำน้ำนี่เด้อครอบครัว
อันนี้ดิ
นี่นี่
นี่เด้อ
นี่เพิ่นได้นี่บาโบเงิน
โดย
ฮะ
เพิ่นได้แล้วว่า
เพิ่นได้เลยบ่เอ้า
ฮะ
คนละครอบครัวบ่
หรือว่าครอบครัวนี้ต่างบ่หรือว่า
บ่
คนละครอบครัวแล้ววะ
ผู้เดียว
ครอบครัวเดียวบ่
บ่
เออ
อยู่บนนี้คือกัน
อ๋ออยู่อยู่อันเดียวกันเลย
อ๋อเพราะว่าพื้น
อื ม
พื้นที่บนนี้มันบ่พอ
แล้วก็
อยู่อยู่
บ่นอนเนาะก็มาเฮ็ดต่อบนนี้
แยกแยกเอาอีกบ่เออ
โดยโดยเนาะ
เอาลงไปพูดก็ได้เนาะ
ครอบครัวน้องอยู่ไส
อ่าทางลุ่มก็ได้เนาะ
ใช้เฮือนเจ้าบ่อยู่พุ่นน่ะ
บ่ได้เงิน
ใช้เฮือนเจ้า
ไป
ใช่น่ะ
ไปไปเฮือนน้องเพิ่นด้วยก็ได้
เออไปเฮือนน้อง
มามามา
เออ
เพิ่นไป
พี่น้องเนาะ
อ่าสิเอาเอาอีกบ่น้ำจักแพ็คหนึ่ง
เอาเอาเอาอีกก็ได้เนาะ
อ๋อเอาลงขึ้นไปเอาอีกก็ได้เนาะพอลงไปพูดมันหลายหลายครอบครัวได้ครอบครัวบ่
อ่า อ่า
ได้ขวด
อ่า ไปขึ้นไปเอาอีกปะ
ไป
ไปไปอีกก็ได้เนาะ
ไปเดี๋ยว
ไปจะป้าไว้นี่ก่อนก็ได้บ่ถือว่าป้าไว้นี่ก่อนก็ได้
สิเอาผู้ละสอง อ่า
เอาเดี๋ยวนี้กันเนาะ
ขึ้นไปเอานำกัน
ให้บ่จิตลงไปก่อนก็ได้
อ่าไป
ก่อนก็ได้
อ่า
เครื่องของเฮาดิเอาเข้าไปในเด้อนะ
โดยโดยโดย
อ่า
เดี๋ยวเอาเขาไว้ในก่อน
เมื่อปิดกล้องก่อนเนาะอ่าสิเอาลายนี่บ่พอได้บ่มี <laughs> บ่ได้อัพปิดแล้วบ่เออ
พอลงไปรูปมันมันมีหลายเฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะ
หยุดก่อนเนาะเนาะ
แม่นแม่นแม่น
พักก่อนพักก่อน
โอ้เกี่ยงขนาดเนาะทางลงคนนี่เนาะเออถ้าบนนี่นี่บอกมันพระราชเติมลงไปเลยได้นี่เนาะ
<laughs>
ไปเกตที่นี่ยังบ่ทันได้บ่ได้ไปเอาซ้ำเนาะเบิดก่อนพี่น้องของเฮาเบิดเนาะ
ไปไปเอาเอาพี่เอา
ไป
ไปลงก่อน
มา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 พี่
มาเด้อ
พุ่นแหละเด้อ จังใดก็อดทนสู้ไปก่อนเนาะ
โอ้คักเลยเดี๋ยวว่าคันยามฝนนี่
มื้อนี้ก็เอาขนมมาต้อน
สไลด์ลงเลยตามเบิ่ง
ไหลลงเลย
อ๋อถ่าลงพี่น้องเลย
ลงแบบอัตโนมัติเลยเนาะ
แม่น
ลงอัตโนมัติเลยว่าลงนี่
แม่นแม่น
อาขึ้นนี่ห่วยเติมนึงจะได้นี่
<laughs> ยันหอบเติบอยู่เนาะ
ลงภูลงผาพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่นี้น่าจะเป็นบ่อน้ำบาดาลเก่าเด้เนาะ
นี่กับบ้านเดียวกันมันบ่บ่
อาจจะแม่น
บ่เงินมันเป็น
แม่นแม่นบ้านเดียวกันแต่ว่ามันเป็น
บ่ เป็นเป็นคุ้ม
อ่า
เนาะเป็นกุ้มพี่น้องเอ้ยเนาะเป็น
ก็เป็นกลุ่ม
เป็นคุ้มเป็นเป็นกลุ่มเป็นหน่วยบ่
เป็นกุ้มเป็นหน่วยนะว่าแล้วกันเนาะ แล้วเขาจะว่าว่าถ้าก็เป็นหน่วยอยู่เป็นหน่วยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เป็นหน่วย อ๋อโดยเนาะ
อ่าอันยังมาคือเฮากินเนี่ยเฮาอยู่อีกหน่วยหนึงเนี่ยยังบ่ทั่วถึงเดี๋ยวเฮาเอาน้ำมาแจกเติมพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยเนาะ
เออนี่ใช่ใช่เนาะใช่บ่เพิ่นนี่
เอามาเฮือนนี่ก่อนก็ได้
เดี๋ยวเอาน้ำให้เพิ่นก่อน โอ้โดยโดย
โดยสบายดี
โอ้ยโต
สบายดีเด้อ
เอาน้ำนี่ น้ำไปกินเด้อ น้ำดื่มน้ำดื่ม
อ่า
น้ำดื่มไปกินเด้อ
โดย
โดยพี่น้องเอ้ย
อ่าเฮ็ดหยังอยู่น้อ อ้าวมีผู้สาวน้อยซ้ำอยู่นี่
<laughs>
เอาได้เข้าโรงเรียนบ่อีหลานออกมาพี่ก่อน
เออเนาะ
อ่า อ่าเนาะ อ่า โอ้ กินข้าวกินน้ำเลยบ่ อ่า ได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่อีหล่ะ บ่ได้เข้า อ่า มื้อหน้าสิมาลินน้ำเด้นี่ เห็นเพื่อนเพื่อนอยู่นี่บ่
ให้กินข้าวบ่ กินข้าวบ่ให้กินข้าวให้ยังไงกิน
ของปลา
เออ
โอ้ ปลากระป๋องที่มันว่าเราแจก
อ๋อแสดงว่าเพิ่นไปฮอดอยู่กินนี่เนาะ
อ๋อโดย
ได้ได้อยู่บ่เครื่องเมื่อตะกี้นี่ ปลากระป๋องได้บ่
โอ้ได้อยู่
โอ้แสดงว่าปลากระป๋องปิวแล้ว
ปลากระป๋อง
<laughs>
แม่นบ่ได้ปลากระป๋องบ่
น้ำน้ำก็ได้แต่บ่ น้ำน้ำได้แต่บ่น้ำ
น้ำ อ่านี่แพ็คนึงหาบางยากะ
อ่าน้ำมาใส่ให้แล้วไปนึงเอาไว้กินนี่แหละเนาะ
เออบ่ อ่า
โดยเนาะ
พี่น้องเอ้ยเพราะว่า
เพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่นี่จักคนแม่
หก
หกคนบ่
เออ
หกคน อ่า
ไอ้ด่างอะไรอันเดีย อ่าเออ
ผู้สาวน้อยงามเด้ผู้สาวเจริญใส่มีแต่ผู้งามๆ
โดยเนาะ
มานี่ใจเต้นตึกตักตึกตักเมื่อฮอดบ้านคิดฮอดจักมาอีก
เออ
<laughs>
เนี่ย
เนาะ
เอ
โอ้
โดยเนาะ
อ
ยเนาะ
ตั้งบ่าวจิตเห็นเนี่ยก็คือสิอยากมาอีกแล้วนี่อ่า
เนาะยังได้ยังได้มาอีกอยู่นี่
แม่น
มาได้บ่จิตเด้อ
เอาบ่ว่าเงิน
โดย
เออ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 
เออขนมเนาะว่าบ่เงินเนาะ
จนลืมเห็นผู้สาวหน่อยแล้วจนลงอ่า
<laughs>
อ่าเนาะอ่า อ่าขอบใจเด้อว่าซั่นอ่าฮะ เอาผู้สาวหน่อยออกมา ออกมาแน่โอ้ยอย่าซีรีในเฮือนหลายเอออ่า
อ่า
โอ้ยมานั่งอยู่นี่อ่าจักปีอายุน่ะ
สาม
สิบสามปีบ่ เป็นตาแพงแต่เนาะ
<laughs>
มีผู้บ่าวแล้วบ่เนาะ ฮะโสดอยู่บ่ ยังโสดบ่เนาะ
เอายังโตะโตะยังเนาะ
อ้าว ยังโสดบ่ลูกสาวเนี่ยลูกสาวแม่บ่จักคน ห้าคนบ่
ลูก
ห้าคน
อันนี้ผู้ที่เท่าไหร่
โอ้
ผู้ที่หนึ่งโอ้จองเด้อ
<laughs>
สาว
ใครเนี่ยจะมานำผู้ว่าเอาพี่น้องเนาะ
เนาะ
เนาะ
โอ้ยจองเด้อจองเด้อโอ้ยเนาะ มาพอผู้สาวสารเจริญใส่ โอ้ยคืนนี้สิได้มาบ่เนาะ
<laughs>
บอกนะบอกเต็มที่แล้วนะ
โอ้ยอยู่แต่อาสิไปต่อเนาะเนาะ
สิบ่ได้อยู่สิบ่ได้อยู่
อ่าไปต่อเนาะเนาะ
ขอบใจเด้อ
อยู่บ่เนาะ
ขอบใจเด้อเนาะ
อ่าขอบใจหลายๆอ้าวไปต่อเฮา
โดยโดยขอบใจหลาย
เอาไว้กินพี่น้องเอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ
อ่าพอได้หยอกได้หัวได้ม่วน
ๆนี่พี่น้องเนาะ
เพื่อนมันก็หาไว้ตลอดเนาะ
แม่นเห็น จักจังไดดอกบ่าวจิตเอ้ยเห็นผู้สาวหน่อยแล้วใจเต้นตึกตักตึกตัก
โอ้น้ำนี่เพิ่นเปิดมาแต่ภูพุ่นนี่เนาะ
แม่
แม่นเนาะ
น้ำมาติผู้
โอ้
โอ้สบายดี
สบายดี
ข้าวอยู่
โอ้กำลังกินข้าวอยู่
อ่าได้ยังกินเนาะ
เนาะ
จองกับยังเนาะ จองกับยังเนาะ
จงโตะจงกวัดกวัดกวัดจงโตะ
จองกับเกละเอียล
จง
เออเกละเกละเก
โดยโดย
จง
ละเอียลนี่แปลว่าจังไดไข่ไก่บ่
เออก็ก็จงตะกี้ทุกอัน
โอ้
อ๋อ
อะ
โดยโดยเนาะ
โอ้เพื่อนเพิ่นหาว่าไว้หลายดอกนี่เนาะ
อ่า อ๋อ โดยโดย อ่ะจัดบ่เฮานี่
จงโตะ
โดยโดยโดยให้ให้ทั้งเจ้าเอารูปกันก็ได้
อ่า
เนาะมันสองแพ็คพี่น้องเอ้ย เนาะเอา
เอาน้ำ
ไอ้ตู้เนาะน้ำน้ำดื่มไปไปกินเด้อ อ่า
เออ
โดยเนาะ
น้ำเนาะมาใหม่แพ็คหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ อ่า อ่าน้องมา อ่า
ขนมเนาะ
อื
อ่าขนม
ม
ใจเด้
เยอะ
อว่าซั่น โอ้
เพิ่นพากันอยู่จังซี่เนาะ
แม่นเนาะพี่น้อง
อยู่ในผู้พี่น้องพากันกินข้าวอยู่
อ๋อตัว
โอ้ยแซ่บเนาะกินข้าวเนาะ
อันนี้คือแม่น
จองละเอียด
เรือนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
จองอาไส้บ่ จองอาไส้เนาะ จองกระไส้
จงใจจงละเอียด
จองกระไส้กับละเอียด
โดยโดย
ต้องเฮียนไว้ได้เป็นดิพี่น้องเอ้ย
โดยเนาะ
อ่า อ่าน้องไส้
เออ
จง
อ่า
อ่าไปต่อเนาะเฮาเนาะ
อ่ามันเป็นภาษาท้องถิ่นของพี่น้องเพิ่นทางนี้เด้มา
เนาะ
โดยโดย
นี่ก็ต้องกินข้าวกินข้าวนี่ก็ต้องจองกระไส้ก่อน
จองกาไซ
อ่ากินน้ำนี่กระเสดดากบ่ กระเสดดากเนาะอ่า
เกษตรดาก
โอ
อ่า
้
โดยโดยเนาะ
บ่แม่นกระเสดดากนั่นได้อ้าย
ฮะ
<laughs>
ต้องเอาให้ถึงกันเนาะ
โดยโดย
ต้องเข้าใจกันนะเอ
โดย
โดยโดยเนาะ
อ มันเป็นภาษาชนเผ่าภาษาท้องถิ่นเพิ่นอ่า
อ๋อ เนาะ
อ่ากระเสดดาก
โอ
อ่า
้
ก็คือบางคนมักซอยกระเสดดากดากคือหยังอีก
เอ๊ะบาดนี้เนาะ
<laughs>
แทนที่ดากมันเป็นภาษาท้องถิ่นภาษาชนเผ่าอ่า
โดยเนาะ
โดยโดย พอชุมๆลงทุนให้หน้าเพิ่นบ่น่ะเนาะ
อ้าวอยู่พุ่นมีแต่ไหนา
อ๋อมีให้หน้าหยังพร้อมเนาะ
เออ มีบ่เพื่อนน้องเพิ่นบางอย่างยังมา น้องเพิ่นนี่แม่นบ่อ่า
เออแม่นได้เนาะ อ่าแม่นได้
โอ้ยสำบายดี
ไปดีเนาะ
แล้วปลูกปลูกข้าวเนาะ อ่ามีให้แล้วก็ปลูกข้าวนำเนาะ
เออ
โอ้โดยโดย อ่า เอามาแล้วเฮ็ดจั่งใดแบบตำเอาเองบ่หรือว่าจั่งใดข้าวมีโรงสีบ่ทางนี้
ห้องซี่มีห้องซี่
อ๋อมีโรงสีอยู่
โอ้เนาะนึกว่าตำเอาเองเนาะ
อืมนึกว่าตำยังยังตำอยู่นะเนาะ
ตำกะตำ
<laughs>
อ๋อ
โดยโดยโดยเนาะ
โอ้ โดยโดยโดยไปเด้อ
อ่ะไปกันเด้อขอบใจหลายเด้อ
อ่าโดยโดยขอบใจละลายเนาะ
โดยโดยเนาะอิหยังล่ะอิหยังล่ะ
ว่าผู้ใดนั่นเนาะ
สิเลือกไผใจก็เจ็บได้น้องเพิ่นว่าเนาะโอ้ย
<laughs>
<laughs> เลือกเบิดเลย
ต้องให้เลือกเบิดเลยเอาสิไหวอยู่บ่อีหล่ะเลือกเบิดทุกคนนี่ฮะโอ้ยน้องเพิ่นว่าสิเลือกเบิดทุกคน
เออเด้อเด้อเด้อ อืม
โอ้ยเลือกไผใจก็เจ็บก็คือว่าเลยเนาะ
โดยเนาะ
อ๋อบ่ให้เลือกเอ้ยเขาให้เลือกเบิดทุกคนฮับได้ก็ฮับฮับบ่ได้ก็แล้วเพิ่นว่าเออเป็นตาแพงแท้เนาะเลือกเบิดทุกคน
<laughs> เนาะเลือกเบิดทุกคนเลยเนาะ
จะให้เลือกแต่ผู้ใส่ธงดำนี่ก็บ่
อืม
นะ
ไปเลือกเบิดทุกคนแนวนี้กับบ่ได้กันเบิดแล้วนี่
อ่า
สิได้มา มายามกันอยู่บ่แนวนี่
เป็นหยังทางเฮาเองก็มาเป็นพี่เป็นน้อง
เออ อ่าเป็นพี่เป็นน้องว่ะ
แม่น
เป็นพี่เป็นน้อง
โอ
อืมอยู่ทางนี้เนาะ
้ อ่า
ก็ครั้งแรกคือกันที่ว่าได้มา
อ่า อ่า
แม่น
ก็ครั้งแรกของเราคือกันที่ได้มาพ้อน้องเพิ่นผู้นี้
เบิ่งนี่นะที่เจ้ายังบ่กล้าบอกน้องเพิ่น
ว่า
แม่น
น้องเอ้ยขออนุญาตเอาลงในเด้อสักหน่อยหมวกนี่เนาะ
เออ
อืม
เนี่ย
เอาเอาเอาหมวกลงแน่
เอาลงเอาลง อ่
อ่
เออนั
เออ
า
่
า
น
อ่าแกงจะได้ใบหน้างามๆของเพิ่นเนาะ
อ่า
อ่า
แม่นเนาะ
อ่า
อันตัวใดที่มันงามๆเขาเสื่องไว้
สุเจ้ายัง
อ๋
เบิดอ่ะ
บ่ได้ถามกินนี่
อ๋อ
อ
อ่า
ข้าวของเพิ่นยังเหลือแต่อันใดขี้เกียจน่ะปนกันเพิ่นกินนี่นะ
เบิดแล้วบ่
อืม
แม่นบ่
เอาน่ะพัดกันสินะแม่นได้กินนี่ให้น้องเพิ่นพัดให้เบิ่ง
เพิ่นตำมาบ่
อ๋อแม่นอันนี้บ่นี่บ่
อ้าว
แม่เด้น่ะให้น้องเพิ่นเบิ่งกว่าอีด่าเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งได้ปะเนาะ
อ๋อเนาะ
อื
เออ
ม
เบิดเลย
เบิดอยู่เด้เพิ่นว่า
แสดงว่ามีแต่ทาข้าวใหม่บ่
โดย
อ่ามีแต่ขี้เกียจ
มีแต่ขี้เกียจเนาะ
เอ้าไม่ว่าข้าวที่เฮาเมียนไว้เด้อยู่เหล่ายังก็เบิดเลยบ่
บัด
เบิดแล้ว
อืม
โอ้เนาะ
โดยโดยเนาะเบิดแล้วเนาะ
อ่าอ่าอ่าบัดสิพากันอยู่จังได๋บัดนี้
จังว่าเนาะ
ข้าวนี่เริ่มสุกแล้วบ่ข้าวไร่นี่
บ่เริ่ม
เริ่มแล้ว
อืม
อ่าจากจากจากเฮือนเฮาไปนี่ไปหาไร่นี่ใกล้บ่
ไกล
ผู้แดง
อยู่ภูแดงพุ่นบ่
อืม
ป๊าดแสดงว่าใกล้เด้บ่อนเฮาขึ้นมาเด้บ่อนเฮาถ่ายรูปแถวรถตั้งพุ่นเนาะ
อื มโอ้
แม่นอ๋อโอ้ไกลเด้อพี่น้องเนาะ
ตัวไกลเติบเนาะ
เวลาเฮาอันนี้ลงไปไร่นี่เฮาย่างเอาบ่หรือว่าขี่รถไป
รถตั้งเนาะ
ขี่รถ
ขี่รถเออยังไคแน่เนาะ
โดยเนาะที่บ่ได้ย่างเนาะ
อ่า
อย่างรถเขาแหละ
อ่า จ้างรถเข้าอีก
จ้าง
อืม
โอ้ยพอแห้งเนาะอ่าขออนุญาตถามตื่มเฮาเฮ็ดไร่นี่ปีหนึ่งได้จักกระสอบ
รถเก่า
มันซ้ำแล้วเตเมนะดูจำเนเม
เมเช้าเช้าหาไอ้วันเลย
สองหาซอก
อ๋อยี่สิบห้ากระสอบเนาะ
อืม
ยี่สิบห้ากระสอบก็คือบ่กุ้มกินเนาะภายในครอบครัวของน้องเนาะอ่าอันมีทั้งหมดจัก
เท้าหน่อย
จักจักคนทั้งหมดในครอบครัว
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดคน
เจ็ดคน
เออ
โอ้ น้องนี่เป็นผู้กกเนาะ
โดย
อ่าเป็นผู้ที่หนึ่งก็เบียกหนักงานเบาก็แม่นตัวน้องแหละ
อืม
อ่าตัวน้องแหละแม่นครับ
อืมสู่เวียกเนาะ
สู่เวียกอ่ายังน้องอีกน้องอีกห้าคนบ่หกคนบ่เออน้องเพิ่นรวม
โดย
เนาะ
เจ็ดคนนี่รวมทั้งพ่อกับแม่แม่นเนาะ
โดย
โดยก็
อ่าแสดงว่า
มีลูก
น้องเพิ่นสี่คน
สี่คนเนาะ
อ่าจากผู้นี้ไปผู้หญิงผู้ชายเนาะผู้ชายจักคน
ชายผู้เดียว
ผู้เดียวโอ
อ๋อโดย้เนาะ
ยมีแต่ผู้สิอืมอืมอืมโอ้ยสนใจเนาะผู้บ่าวผู้บ่าวฝั่งไทยสนใจนี่สิมักบ่เนาะนี่มักอยู่บ่ล่ะ
อืม
หึ
ว่าฝั่งไทยมาเนาะ
ว่าจั่งใดถ้ามีอ่าแม่เอ้ยอ่าถ้าลูกสาวตอบบ่ได้ถ้ามีคนมักนี่ว่าจั่งใดเนาะ
อืม
ให้ลูกเอาบ่
สิให้ลูกเอาบ่อ่าก็ตอบบ่ได้ก็อ้ายอยู่ผู้เดียวอยู่ในเรือนโอ้ยบ่ได้เนาะโอ้ย
แม่ก็ตอบบ่ได้เนาะ
ยังบ่ทันได้ตกลง
เอา อ่าเบิดสิทธิ์แล้วทีมงานเฮามื้อนี้อ่า
<laughs>
โอ้ยเนาะผู้หล่อๆกว่าหมู่ก็ไปอยู่พุ่นเอ้
อ่ะ
ยไปเด้อ
โอ้เจ้าก็ได้เนาะ
เบิ่งเอ้าพี่น้องเอ้ยผู้ทั้งบ่าวจิตบ่าวค่ำเพิ่น
เอาค่ำอะ
ถามหยังก็ถามได้อ้าย
โดยโดยโดย
อ่าเบิดแล้วบ่อ่าขอบใจเด้อน้องหล่าเด้อ
เบิดแล้วเนาะ ใจเด้อ
โดย
อ่าขอให้มันมานเด้อ
อืม
มากหยังเนาะบัดนี้
อ่าขอ
ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อ
อ่า ขอให้อยู่ดีมีแฮงเฮ็ดหยังก็ขอให้ไม่ว่าสู้ๆนะอ้ายเป็นกำลังใจให้เด้อเออแต่สิบ่ค่อยมีเวลามาคันว่ามีเวลาสิไปซอยหูดข้าวให้ดอกอ่าได้อยู่บ่สิไปซอยหั่น
<laughs>
บ่ได้ก็เราตามคำเว้าเฮาบ่ทันเลยนะ
โดยโดยเนาะโอ้
ยังนี่
<laughs>
คืนแล้วว่าซั่น
โอ
โอ้
ย
โอ้ยเนาะ
้เนาะพี่น้องเนาะ
ผู้หนึ่งลมผู้หนึ่งประคืน
<laughs>
อ่าขอบใจเด้อน้องหลาเด้ออ่าขอบใจหลายๆเอ้าข่าวเว้านี่ข่าวสิให้กำลังใจอีกเด้อนี่
<laughs>
อ้าวอ่าโอ้ยอีต้นเบิ่งเข้ากะเบิดเนาะ
โดยเนาะ
อ่าให้กำลังใจเออบ่มีติ๊บเด้องานนี้
ใจ
คิดให้แล้ว
ฮะ
มาคิดให้แล้ว
บ่
แม่น
อ๋อจักจักจักกีบล่ะ
โอ้หนึ่งหมื่น
ป๊าด
หนึ่งหมื่น
อ่าหนึ่งหมื่นกีบอ่าพี่น้องเอ้ยโอ้ยเข้ากะเบิดเนาะ
<laughs>
อืม
ข้าวนอกกะเบิดย่างแต่ขี้แกบอยู่นี่โอ้ยพัดเนาะเบิดย่างแต่แกบต่ำเนาะต่ำเนาะเพิ่นต่ำเขาให้พี่น้องเอ้ยอ่าขอบใจขอบใจเจ้าเลาะต่อบัดนี้เอา
อ่าขอบใจหลายๆเด้อพี่น้อง ขอบใจหลายๆเด้อทางพี่น้องเอ้ยเนาะ บรรยากาศให้พี่ให้น้องเห็นพี่น้องเอ้ยพี่เบิ่งน้องเบิ่งว่าแบบครอบครัวชนบทเป็นจั่งใดพี่น้องเอ๋ยเนาะเป็นทุกข์ได้ยากพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะอ่าขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้ามาเบิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวสาลีอุทุมพรนำเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็ขอบคุณขอบใจคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ